สวัสดีครับ The Line Podcast เรื่องที่จะเล่าให้ฟังวันนี้นะครับ เกี่ยวกับ 5 ตำแหน่งงานในทีมของผู้พัฒนาเกม ขอขอบคุณข้อมูลจากทางเว็บไซต์ CG Spectrum ด้วยนะครับ ตำแหน่งของผู้พัฒนาเกมตำแหน่งที่ 1 Game Designer Game Designer คือผู้รับผิดชอบความสมดุลขององค์ประกอบต่างๆ ในตัวเกม ให้ออกมาตรงตามแผนตามคอนเซปต์ พวกเขาคือแกนหลักของทีม Game Designer ไม่ได้ทำทุกอย่างคนเดียวนะครับ ในทีมพัฒนาเกม 1 เกมนั้น จะมี game designer ที่รับผิดชอบส่วนต่างๆ หลากหลายองค์ประกอบขึ้นกับเกมไป แต่ตำแหน่งหลักที่เป็นแกนของเกมทุกๆเกม จริงๆ จะมีอยู่ 2 ตำแหน่งหลักครับ คือ 1 System Designer พวกเขาคือนักออกแบบระบบที่เป็นแกนของ gameplay การขยับของตัวละคร การมีปฏิสัมพันธ์กับข้อมูลทุกอย่างภายในเกม รวมถึงการควบคุมสมดุลความยากง่ายของเกมด้วย ผู้ที่จะทำตำแหน่ง System Designer ได้ ต้องมีความเชี่ยวชาญเรื่องตัวเลขต่างๆ ภายในเกม ต้องรู้จักอุปกรณ์และโปรแกรมที่ใช้ในการสร้างสมดุลให้เกิดขึ้นภายในเกม มีความเป็นนักแก้ปัญหาที่มีไหวพริบ และมีความเป็นผู้นำ อีกหนึ่งแผนกของ game designer คือ Level Designer พวกเขาคือผู้ลำดับการสอนผู้เล่นในการเรียนรู้กิจกรรมต่างๆ ภายในเกมนะครับ เช่น เวลาที่เราเข้าเกมแรกๆเนี่ย มันก็จะมีด่านง่ายๆ ให้เราได้สอนเดิน เรียนรู้การเดิน เรียนรู้การกระโดด การวิ่ง หรือถ้าเป็น Level Designer ของ From Software เขาก็จะสอนให้รู้จักกับการตายนะครับ อะไรพวกนี้ครับ ไปจนถึงการจูงมือผู้เล่นให้อยู่กับเกมทำ quest จนสำเร็จ โดยไม่มีอะไรมาดึงความสนใจออกไป หรือสับสนจนไม่สามารถผ่านเกมได้ การไต่ระดับความยากของเกมไปเรื่อยๆ ตรงนี้คือหน้าที่ของ Level Designer Game Designer ต้องทำหน้าที่หลักๆ เหล่านี้ภายใต้ทีมของเกม และเรื่องราวภายในเกม พวกเขาจะทำงานร่วมกันกับตำแหน่งอื่นๆ หลังจากนี้นะครับ การสื่อสารและความเป็นผู้นำในการกำกับควบคุมดูแลภาคส่วนต่างๆ จึงสำคัญมากสำหรับ game designer ตำแหน่งที่ 2 ในทีมพัฒนาเกมนะครับ คือ game programmer game programmer คือผู้รับผิดชอบซอฟต์แวร์ การทำงานของ Engine ที่ใช้สำหรับพัฒนาตัวเกม การเขียนและแก้ไขโค้ดไปจนถึงการทำให้เกมสามารถเล่นบนแพลตฟอร์มต่างๆ ได้อย่างราบรื่น พวกเขาเนี่ยแทบจะตัวติดกับ game designer นะครับ เพื่อ discuss ต่างๆ และทดสอบการทำงานของเกมแต่ละช่วง เพื่อจะได้แก้ปัญหาแต่ละจุดตลอดทั้งเกม ตำแหน่งย่อยของ game programmer หลักๆสำคัญมี 2 ตำแหน่งคือ ตำแหน่งแรก AI Programmer คือผู้รับผิดชอบการเขียนอัลกอริทึมสำหรับ NPC และสิ่งต่างๆ ที่ไม่ใช่ตัวละครหลักของผู้เล่น ให้สามารถตอบสนองอย่างยืดหยุ่นต่อการกระทำต่างๆ ที่ผู้เล่นจะทำได้ในเกม AI Programmer ต้องมีความเชี่ยวชาญด้านการทำงานของ AI เชี่ยวชาญด้านคณิตศาสตร์และฟิสิกส์ มีความรู้พื้นฐานทางจิตวิทยา และการมีปฏิสัมพันธ์ของตัวละครกับสิ่งต่างๆ ตำแหน่งนี้ดูเป็น ยอดมนุษย์ชัดๆเลยนะครับ ต้องใช้ความรู้หลากหลายแขนง และทำให้เห็นเลยว่าการออกแบบ NPC แต่ละคน หรือ การออกแบบสิ่งต่างๆ ที่กระจายอยู่ตามโลกในเกมเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ แผนกที่ 2 ของด้านโปรแกรมเมอร์คือ Gameplay Engineer พวกเขาคือผู้ออกแบบผู้แก้ไขความไม่ราบรื่นต่างๆ ในการรันเกม ทดลองปรับแต่งซอฟต์แวร์และ Engine ที่เกมใช้ คอยวิจัยตลอดเวลาเพื่อให้เกมสามารถเล่นได้อย่างราบรื่นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ บั๊กเกมจะต้องผ่านมือของพวกเขา Gameplay Engineer ต้องเชี่ยวชาญด้านการเขียนโค้ดเพื่อปรับแต่งซอฟต์แวร์ แล้วก็มีพื้นฐานด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ที่แน่น มีความเข้าใจด้านแอนิเมชันทั้ง 2 มิติและ 3 มิติสำหรับการตรวจสอบงานในทุกๆ ภาคส่วน เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งยอดมนุษย์นะครับ ที่ทั้งงานละเอียดแล้วก็เยอะมากๆนะครับ ในทีมน่าจะต้องการคนไม่น้อยเลยสำหรับตำแหน่งนี้ ตำแหน่งที่ 3 ในทีมพัฒนาเกมนะครับ คือ Game Artist ตำแหน่งนี้บุคลากรเยอะมากนะครับ เพราะว่ามันมีหลายแผนกมากๆเลย พวกเขาคือศิลปินที่ออกแบบองค์ประกอบต่างๆ ภายในเกม ให้มีรูปร่างขึ้นมา เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้าน digital art ทั้ง 2 มิติและ 3 มิติ กายวิภาคศาสตร์ จิตวิทยา และมีความรู้เชิงกลไก การทำงานต่างๆ ของวัตถุ และสิ่งต่างๆ ภายในโลกที่เกิดขึ้นในเกม ไปจนถึงเสียงประกอบเกมนะครับ แผนกนี้จะทำงานอยู่ภายใต้การดูแลของ Lead Artist แบ่งได้เป็นแผนกย่อย 8 แผนก แผนกที่ 1 Character Artist จะดูแลการออกแบบตัวละครตามหลักกายวิภาคศาสตร์ และประยุกต์แบบร่างของตัวละครเข้ากับโมเดลตัวละคร ที่ทำร่วมกันกับอีกแผนกหนึ่ง และแผนกต่อไป Environment Artist ดูแล World Building หรือการจัดวางองค์ประกอบต่างๆ ตามคอนเซปต์ของงานนะครับ ลงในตัวเกม ต้องเชี่ยวชาญด้านธรณีวิทยา สถาปัตยกรรม แล้วก็ฟิสิกส์ ตรงนี้ก็เป็นแกนของ World Setting นะครับ โลกที่เราเข้าไปเล่นในเกมจะหน้าตาเป็นยังไง ความรับผิดชอบอยู่กับตรงนี้เลย แผนกต่อไปคือ Asset Artist มีหน้าที่ค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับทรัพยากรที่จำเป็น ทั้งภาพและเสียง ออกแบบการจัดเรียงทรัพยากรที่ผู้เล่นสามารถเก็บได้ต่างๆนะครับ ภายในเกม คือจัดเป็นแคตตาล็อกเป็นหมวดหมู่เหมือนที่เราเล่นเกม RPG แล้วมีวัสดุหลากหลายมาจัดเรียงเนี่ยครับหน้าออกแบบนั้นจะจัดวางยังไงนะครับ เป็นหน้าที่ของ Asset Artist เขาจะทำงานร่วมกันกับทุกภาคส่วนของทีม Artist ตั้งแต่ขั้นออกแบบไปจนถึงขั้นสุดท้ายของการพัฒนาเลย เพราะว่ามันเกี่ยวกับทุกๆ ภาคส่วนจริงๆ ในการดีไซน์นะครับ ต้องการความรู้เชิงลึกเกี่ยวกับวัสดุต่างๆ ทั้งพื้นผิว รูปร่าง ฟิสิกส์ในตัวของสิ่งนั้นที่ถูกนำมาใช้เป็นแบบของทรัพยากรภายในเกม ไปจนถึงการจำแนกประเภทสิ่งเหล่านั้น จัดเก็บเป็นหมวดหมู่เอาไว้อย่างเหมาะสมนะครับ แผนกที่ 4 ครับ Technical Artist อีกหนึ่งนักแก้ปัญหาและ สุดยอดนักจัดการทรัพยากรตัวพ่อนะครับสำหรับทีมพัฒนาเกม Technical Artist มีหน้าที่ปรับจูนงานของแผนกต่างๆ ของฝั่ง Artist ให้เข้าหากับการทำงานของทีมฝั่งโปรแกรมเมอร์ ผู้รับตำแหน่งนี้เนี่ยต้องมีความเชี่ยวชาญทางด้านศิลปะและโปรแกรม Technical เพื่อประสานงานของทั้งสองทีมนี้ ที่พวกเขาเชี่ยวชาญกันคนละด้านเนี่ยทำงานร่วมกันผลิตชิ้นงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ Technical Artist จึงมีเรทราคาค่าจ้างที่สูงทัดเทียมกันกับตำแหน่งแกนหลักของทีมอย่าง game designer เลยนะครับ และส่วนใหญ่ต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์ทำงานยาวนานพอสมควรถึงจะรับตำแหน่งนี้ได้ แผนกที่ 5 คือ Splash Artist คือนักออกแบบ Loading Screen นั่นแหละครับ หรือว่าหน้าแรกของเกม ผู้เล่นที่กดเข้าเกมไปยังไม่ได้กดเริ่มเล่นเกมนะ พวกเขาจะพบกับ Loading Screen ที่โชว์ background ต่างๆของเกมนะครับ ให้เราเห็นอยู่ฉากหลัง เพื่อสร้างความรู้สึกร่วมว่าเออเราอยากเข้าเกมไปเล่นอะไรประมาณนี้นะครับ ตำแหน่งนี้จะทำงานร่วมกันกับ game designer และเกมโปรแกรมเมอร์ตั้งแต่ขั้นแรก เพื่อสร้างความประทับใจให้กับผู้เล่นก่อนการเริ่มเกม แผนกที่ 6 นะครับ FX Artist ผมขอเรียก FX Artist ละกันนะ พวกเขาคือทีมออกแบบแสง เสียง และแอนิเมชันให้กับสิ่งต่างๆ ภายในเกม เนื่องจากงานนี้เนี่ยเป็นองค์ประกอบของแทบจะทุกสิ่งภายในเกมที่ตอบสนองต่อการเล่นของผู้เล่นได้ FX Artist ต้องเชี่ยวชาญทั้งการเขียนโค้ด เพื่อสร้างเครื่องมือภายในEngine นะครับ ที่นำมาใช้ได้อย่างสะดวกต่อผู้พัฒนาส่วนอื่นๆ ทางด้านโปรแกรมด้วย แล้วก็ยังต้องมีความรู้ในเชิงศิลป์ที่จะคุยกับทีมออกแบบเอฟเฟกของตัวเองอีกเนาะที่มีทั้งแอนิเมชันแสง แล้วก็ sound design นะครับ คือตำแหน่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่งานค่อนข้างโหลดเลยนะ ถ้ามีประสบการณ์ทำงานระดับ senior แล้วเนี่ย เงินเดือนของแผนกนี้เนี่ยแทบจะสูงที่สุดของทีมเลยนะครับ แผนกต่อไปนะครับ Gameplay Animator พวกเขาจะดูแลการเคลื่อนไหวของตัวละครที่จะใช้ไปตลอดทั้งเกม โดยการใช้ประโยชน์สูงสุดจากการทำงานของ Engine โครงสร้าง เพื่อสร้างความหลากหลายของการตอบสนองที่ผู้เล่นสามารถทำได้กับทุกอย่างในเกม และมีความสมจริงในระดับที่น่าพึงพอใจ พวกเขาจะทำงานร่วมกันกับ game designer และเกมโปรแกรมเมอร์ โดยเฉพาะกับ AI โปรแกรมเมอร์นะครับ ที่ดูแลในเรื่องของการออกแบบการตอบสนองของ NPC และเขียนอัลกอริทึมนะครับ แผนกที่ 8 แผนกสุดท้ายของสาย Artist คือ Game Illustrator พวกเขาคือผู้ร่างแบบของทุกสิ่งภายในเกม ในขั้นเริ่มต้นพัฒนา พวกเขาต้องสร้างงานที่เป็นภาพนิ่ง และภาพเคลื่อนไหว ทั้ง 2 มิติและ 3 มิติภายในเกม แผนกนี้ต้องการความเชี่ยวชาญในองค์ประกอบศิลป์หลากหลายแขนงนะครับ เพื่อบิวทุกอย่างเป็นโครงแรกของการดีไซน์ต่างๆ ภายในเกม ต่อไปจะเป็นตำแหน่งที่ 4 ในทีมพัฒนาเกมนะครับ คือตำแหน่ง QA Game Tester พวกเขาคือผู้ทดสอบเกม ด้วยการเล่นเกมตั้งแต่แรกจนจบ เพื่อมองหาข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นภายในเกม นอกจากด้านความถูกต้องของเกมแล้วนะครับ game tester มีหน้าที่ประเมินความพึงพอใจในด้านต่างๆ เหมือนกับเป็น feedback แรกให้กับทีมนั่นแหละ ได้พิจารณาขัดเกลาส่วนต่างๆของเกมว่าจะทำยังไงก่อนไหม ก่อนจะไปถึงขั้นสุดท้ายและวางจำหน่าย ซึ่งตำแหน่งนี้ในทีมนะครับ ที่โดยปกติแล้วอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเพิ่มงบการทำเกมจนเกินไปเนี่ยตำแหน่งนี้เขาก็จะไม่ได้มีการจ้างงาน ผู้พัฒนาเกมก็มักจะเล่นเกมของตัวเอง ประเมินเองในขั้นตอนสุดท้ายกันเองนั่นแหละครับ แต่นี้ก็แล้วแต่ทีมแล้วก็แล้วแต่บริษัทไปนะ ตำแหน่งของ Dev ในเว็บนี้นะครับ จบลงแค่ตรงนี้นะครับ แต่ผมก็คิดว่ามันน่าจะมีอีกตำแหน่งหนึ่งที่สำคัญพอๆกัน ผมเชื่อว่าคนเล่นเกมอย่างเราเนี่ยคิดว่ามันมีแผนกนี้อยู่ และมันควรจะอยู่ใน game artist ด้วย ตำแหน่งนั้นก็คือ Sound and Music Design ด้วยความสงสัยนะครับว่า เอ๊ะทำไมในทีมของ Dev เนี่ย ไม่ได้รวมผู้ประพันธ์เพลงเอาไว้ด้วย ผมเลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ และได้ข้อมูลจากเว็บไซต์ screenskills.com นะครับ พวกเขาบอกว่าตำแหน่ง Game Music and Sound Design เนี่ยไม่จำเป็นต้องมีขึ้นในขั้นพัฒนาก็ได้ครับ บางเกมอาจจะมีแผนกนี้ทำงานร่วมกันมาตั้งแต่ต้นเลย แต่บางทีมผู้แต่งเพลงก็จะเข้ามาทำงานร่วมกันทีหลังนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันขึ้นกับคอนเซปต์ของเกมนั่นแหละ แต่โดยส่วนมากแล้วถ้าเกมที่สร้างนั้นไม่ได้มีเหตุผลเจาะจงในการชูดนตรี หรือจะแต่งดนตรีนั้นๆน่ะให้มันเป็นตัวพระเอกของเกมเลยอ่ะเขาก็ไม่ค่อยทำงานในลักษณะนั้นกันครับ แบบนั้นมันจะไปเป็นการพัฒนาเกมประเภท Rhythm Game หรือว่าเกมที่มีเพลงเป็นตัวเอกมากกว่า ส่วนในเกมทั่วไปแล้ว ผู้ประพันธ์เพลงเนี่ย มักจะได้แต่งเพลงประกอบหลังจากที่การพัฒนาเกมเนี่ยถึงขั้นสุดท้ายแล้ว ฉากต่างๆ ภายในเกม cutscene ต่างๆ เสร็จสมบูรณ์แล้ว เขาก็จะเอาตรงนั้นน่ะส่งมาให้ทีมแต่งเพลงนะครับ ได้แต่งเพลงประกอบให้กับเกม และเรื่องอื่นๆ ก็เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายและลิขสิทธิ์นั่นแหละครับ คือพอมันเป็นเรื่องด้านกฎหมายแล้วอ่ะมันก็มีค่าใช้จ่ายเสมอแหละ ดังนั้นผมคิดว่ามันก็สมเหตุสมผลนะที่เกม Develop ก็อยู่ส่วนเกม Develop ทำเกมให้เสร็จเป็นเหมือนหนังสักเรื่องหนึ่งแล้วเนี่ย ค่อยไปจ้างทีมพากย์ไปจ้างศิลปินแต่งเพลง ผมว่ามันก็ make sense และประหยัด นั่นก็คือทั้งหมดของวันนี้นะครับ คลิปนี้เป็นเพียงการสรุปให้ได้เห็นภาพกว้างๆเท่านั้นของตำแหน่งงานต่างๆ เบื้องหลังเกม Developers รายละเอียดของตำแหน่งที่ผมพูดไปในข้างต้นนะครับ สามารถอ่านเพิ่มเติมได้บนเว็บไซต์ CG Spectrum นะครับ มีความรู้ที่น่าสนใจเยอะเลยนะครับ ทั้งโปรแกรมที่คุณจำเป็นต้องเชี่ยวชาญของตำแหน่งนั้น ลักษณะการทำงาน คุณทำหน้าที่อะไร ทำงานกับใคร เงินเดือนเท่าไหร่ แต่ว่าเรทเงินเดือนเนี่ยเขาอิงจากค่าแรงสหรัฐอเมริกานะครับ แต่ก็ดูไว้เป็นบทเรียนได้นะ เผื่อคุณจะได้ทำงานที่นั่นอะไรอย่างนี้ ขอบคุณที่ติดตาม The Line Podcast และอยู่ฟังเป็นเพื่อนคิวจนจบนะครับ สวัสดีครับ